กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนาน บ้านพิษณุโลกไม่มีนายกรัฐมนตรีกล้าอยู่ บางคนอยู่ได้7 วันขอย้ายหนี คุณหญิงพจมานเจอมากับตัว แม้แต่ประยุทธ์ก็ยังไม่กล้า เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 กรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นัดประชุมกับเจ้าหน้าที่ณบ้านพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะบ้านพิษณุโลกมีประวัติความเป็นมาที่ลือลั่นทีเดียว สำหรับบ้านพิษณุโลกนั้น เดิมคือบ้านบรรทมศิลป์อันเป็นบ้านพระราชทาน ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปลูกสร้างขึ้น โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แล้วพระราชทานให้กับมหาเสวกเอกพลตรีพระยาอนุรุทธเทวา บุตรชายของพระนมทัตหรือคุณหญิงประสิทธิ์สุภการ ผู้ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าคัดเลือกให้เป็นแม่นม ถวายแด่ทูลกระหม่อมโต เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ พระราชโอรสองค์โต ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ลักษณะของบ้านเป็นแบบอิตาเลียน มีตึกนารายณ์บรรทมศิลป์เป็นตึกประธานของบ้าน มี3ชั้นไม่รวมห้องใต้ดิน ประกอบด้วยชั้นหนึ่งจะเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับนั่งเล่น และมีห้องรับแขก2ห้อง ชั้น2เป็นห้องนอน2ด้าน ซึ่งเป็นห้องนอนของพระยาอนิรุทธเทวาด้วย และชั้น3เป็นห้องพระใหญ่ใต้โดมหน้าตึก ด้านหลังห้องพระจะเป็นห้องนอน และห้องทุกห้องจะออกแบบให้มีเพดานสูง เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก โดยหน้าตึกประธานจะมีรูปปั้นนารายณ์บรรทมศิลป์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พระราชทานของตระกูล ประดิษฐานอยู่บนแท่นศิลาในอ่างน้ำพุ และมีตึกบริวารต่างๆด้วย ได้แก่ ตึกเย้าใจ เรือนคู่ใจ เรือนนรงค์ เรือนกลัมพากร และโรงรถ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 7 เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พระยาอนิรุทธเทวาจึงทูลเกล้าถวายเป็นพระราชสมบัติ เพราะแบกรับค่าซ่อมบำรุงไม่ไหว แต่ได้รับการปฏิเสธ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในปี 2475 พระยาอนิรุทธเทวา พาครอบครัวย้ายไปอยู่จังหวัดอยุธยา บ้านหลังดังกล่าวจึงถูกทิ้งร้าง เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงได้ซื้อไว้ครั้งหนึ่ง 25 ไร่ 500,000 บาท ทำกรมประสานงานไทย ญี่ปุ่น และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง จึงได้เปลี่ยนชื่อบ้านเป็นสันติภาพ และบ้านพิษณุโลกตามลำดับ ก่อนที่ในปี 2522 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์จะกำหนดบ้านพิษณุโลกเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในที่สุด แต่หลังจากถูกปรับเปลี่ยนเป็นบ้านพักนายกรัฐมนตรีแล้ว พบว่า มีเพียง2นายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ คนแรกคือ พลเอกเปรมติณสูลานนท์หลังจากซ่อมแซมเสร็จแล้วในยุคของท่าน ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ทันที แต่อยู่ได้เพียง7 วัน พลเอกเปรมก็ย้ายกลับไปพักที่บ้านสี่เสาเทเวศโดยไม่มีใครทราบสาเหตุ ส่วนอีกคนหนึ่งคือนายชวนหลีกภัยย้ายเข้าไปอยู่เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2543 โดยสามารถอาศัยอยู่ได้นานถึง 6 เดือน เนื่องจากมีการซ่อมใหญ่บ้านพักของนายชวนหลีกภัยในซอยหมอเหลง โดยมีรายงานว่า ก่อนที่จะอยู่อาศัย ได้มีการนำพราหมณ์จากภาคใต้ขึ้นมาทำพิธีปัดรังควาน และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในบ้านก่อนเข้าพัก สำหรับเสียงร่ำลือของบ้านพิษณุโลก มีการเล่าไว้มากมาย ทั้งการพบเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยโบราณปรากฏตัวให้เห็นภายในบริเวณบ้านอยู่บ่อยครั้ง หรือการที่คนงานภายในบ้านพบเห็นท้าวหิรัญพนาสูร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านปรากฏกายให้เห็นในยามดึก แม้แต่เสียงร้องและเสียงฝีเท้าของม้า ที่มักจะได้ยินกลางดึก ซึ่งเชื่อกันว่า มาจากรูปปั้นม้าทองแดงบริเวณสนามหญ้าภายในบ้าน และเรื่องเล่าที่ถือว่าน่ากลัวที่สุดคือในสมัยนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหมาดๆมีรายงานข่าวตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ข่าวสด วันที่ 16 มีนาคม 2544 ระบุว่าเมื่อคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรภริยา นำคนงานจากบ้านพักส่วนตัวมาทำความสะอาด ปรากฏว่า มีพนักงานหญิงคนหนึ่ง จู่ๆก็ล้มตัวลงนั่งหลังคล่อม คล้ายผู้สูงอายุเช็ดถูพื้นบริเวณชั้นล่างของบ้าน และบ่นพึมพำว่า รกหูรกตาไปหมด อะไรอะไรก็สกปรก ไม่เห็นจะทำความสะอาดกันเลย ทำให้พนักงานที่ทำงานร่วมกันเริ่มหวาดกลัว ไปตามคุณหญิงพจมานและเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง คุณหญิงพจมานจึงรีบลงไปดูและใช้มือตีไปที่ไหล่เพื่อเรียกสติ แต่ไม่ได้ผล จนต้องสั่งให้คนงานเอาลูกประคำและน้ำมนต์มา โดยเอาลูกประคำคล้องคอ และให้ดื่มน้ำมนต์ดังกล่าว ปรากฏว่าพนักงานคนนั้นตวาดเสียงดังว่า เอาอะไรมาให้ฉันกิน ก่อนจะเทน้ำมนต์ทิ้ง และพนักงานคนนั้นกลับคืนสติอีกครั้ง เหล่านี้คือเรื่องเล่าขานตำนานความเฮี้ยนของบ้านพักนายกรัฐมนตรี ขณะที่นายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กล่าวถึงกรณีสาเหตุที่อดีตนายกรัฐมนตรีบางคน ไม่ใช้บ้านพิษณุโลกเป็นบ้านพักว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผีสางนางไม้ หรือว่าเทวดาอะไร ตนเคยเป็นคนช่วยนายชวนหลีกภัย สมัยเป็นนายก ขนของเข้าไปอยู่ในบ้านพิษณุโลก ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียง และความอึกทึกจากข้างนอกเข้ามาภายในบ้าน เมื่ออยู่ในนั้นจะได้ยินเสียงทุกอย่างหมด หากขวัญอ่อนก็จะนึกว่าผี แต่ตามความจริงคือ คนพูดกันว่า หากอยู่ชั้นที่3เวลาพูดกับคนชั้นล่างก็ได้ยิน นายวิษณุระบุว่า ยังเคยเล่นกันเมื่อครั้งทีมงานบ้านพิษณุโลก ในรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน มีคนนอนอยู่ข้างบน แล้วข้างล่างเขาประชุมกัน คนที่นอนอยู่ได้ยินเขาประชุมกันหมด จึงรู้สึกว่าการออกแบบบ้านนั้นไม่เก็บเสียง แต่ที่จริงไม่มีอะไร และเมื่อปี 2557 พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว สมัยเป็นคสช.เป็นประธานในการซ่อมแซม แต่พอซ่อมแซมมาก็มีปัญหาอีก ส่วนพลเอกประยุทธ์ก็เคยเข้าไปนั่งทำงาน แต่ไม่ได้นอน อีกเรื่องคือเข้าไปดูแล้วพบว่า บ้านพักนายกรัฐมนตรี ควรจะให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้ แต่บ้านพิษณุโลกไม่มี เรื่องนี้เคยมีการเสนอให้ไปลงที่สนามม้านางเลิ้ง เป็นกรณีจำเป็นแล้ว และนี่ก็คือตำนานอาถรรพ์บ้านพิษณุโลก ที่นายกรัฐมนตรีคนไหนก็ไม่กล้าที่จะอยู่ แต่ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านพิษณุโลกนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งลี้ลับ อาถรรพ์ ผีสางเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ที่นั่น หรือเป็นเพียงการออกแบบบ้านผิด เลยทำให้ได้ยินเสียงต่างๆ ที่คิดว่าเป็นเสียงของผีสางนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และนี่ก็คือเรื่องราวอาถรรพ์ของบ้านพิษณุโลก บ้านพักของนายกรัฐมนตรี และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ